สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ channel มาดามณัชคนอ่านดวง วันนี้มาดามจะมาพยากรณ์ผู้ที่เกิดทั้ง สิบสอง ปีนักษัตรกันนะคะ ประจำเดือนมีนาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เรามาถึงผู้ที่เกิดปีมะเส็งแล้วค่ะ ปีมะเส็งปีนี้ชงกับตัวเองนะคะ มะเส็งชงกับตัวเองจะชงมากชงน้อยเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ มาดามขออนุญาต เอ่อ มาดามจะใช้ศาสตร์ไพ่ธรรมศิลป์ในการพยากรณ์จะพยากรณ์แบบไพ่เล่าเรื่อง ดังนั้นมาดามขออนุญาตผู้ที่เกิดปีมะเส็งทุกท่านขอเป็นตัวแทนเปิดไพ่แทนคุณ ไพ่รู้อะไรก็ขอให้ไพ่บอกออกมาว่าผู้ที่เกิดปีมะเส็งในช่วงเดือนมีนาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ จะมีเรื่องราวใดๆเกิดขึ้นบ้าง แล้วปี ปีนี้ถ้าปีมะเส็งชง จะชงดีหรือไม่ดีอย่างไร ขอให้ไพ่บอกออกมาด้วยเถิด ไพ่ใบแรก ไพ่ใบแรกได้ไพ่ตาช่าง เขาบอกว่าผู้ที่เกิดปีมะเส็งในปีนี้นะ คุณทำอะไรต้องตรงไปตรงมา ต้องมีความซื่อสัตย์ มีความยุติธรรม แต่ต้องระมัดระวังเรื่องคำพูดที่อย่าพูดตรงเกิน อย่าขวานผ่าซากเกินนะคะ พูดอะไรถึงแม้จะเราจะรู้สึกว่า อ้าว ก็ฉันพูดความจริงอะ แต่จริงๆ อ้อมๆบ้างก็ได้ เลี่ยงๆบ้างก็ได้ ในช่วงของเดือนมีนาคมเนี้ย ผู้ที่เกิดปีมะเส็งบางคนก็มีเกณฑ์ของการที่จะคิดหยิบจับทำอะไรมากกว่าหนึ่งอย่างในเวลาเดียวกัน ถามว่าทำได้ไหม ทำได้ เป็นช่วงของการที่ค่อนข้างจะมีโลกส่วนตัวสูงสักนิดนึงนะ สำหรับผู้ที่เกิดปีมะเส็งเอง เป็นเพราะว่า ในช่วงเดือนนี้อาจจะโฟกัสอยู่กับการทำงาน โฟกัสอยู่กับความมั่นคงของตัวเอง ดังนั้นน่ะ จึงกลายเป็นว่าดูเหมือนเป็นคนที่ค่อนข้างมีโลกส่วนตัวไม่ค่อยสนใจใคร ทีนี้เรามาดูกันต่อนะคะว่า เอ่อ ใบต่อมาไพ่จะบอกว่าอะไร เขาบอกว่ามนต์ดำ คำว่าดินน้ำลมไฟเป็นธาตุทั้งสี่ ไพ่ใบ ไพ่ใบนี้นะ ไพ่ใบแรกเนี่ยเป็นตำแหน่งตัวตน เขาบอกถึงการที่เรียกว่าผู้ที่เกิดปีมะเส็งเอง คุณอาจที่จะทำอะไรในลักษณะของการที่เรียกว่า ทำหน้าที่สองหน้าที่ในเวลาเดียวกัน เป็นทั้งพ่อเป็นทั้งแม่ก็ได้ หรือใครที่มีผู้ใครที่เป็นผู้หญิงก็จะมีนิสัยเหมือนผู้ชาย ใครที่เป็นผู้ชายก็จะมีนิสัยหรือลักษณะท่าทางเหมือนผู้หญิงได้ ต้องรับผิดชอบอะไรที่หลายอย่างนะคะ หลายอย่างหลายหน้าที่เลยทีเดียว ทีนี้คำว่ามนต์ดำในที่นี้เขาบอกว่าถ้าเป็นเรื่องการงาน เป็นเรื่องการงานก็บอกว่าถ้าเราคิดจะทำอะไรก็ตาม บางครั้งเนี่ยทำที่แบบตรงไปตรงมาทำแล้วได้ไหมได้ แต่บางทีมันก็อาจที่จะต้องมีอะไรที่จะต้อง เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อาจที่จะต้องไม่ได้ด้วยเลขก็ต้องเอาด้วยกลไม่ได้ด้วยมนต์ก็ต้องเอาด้วยคาถาประมาณนี้ มันถึงจะได้ มันถึงจะข้ามผ่าน มันถึงจะได้ มันถึงจะประสบความสำเร็จ อย่างเช่น อยากจะทำอะไร อยากจะได้อะไร อยากจะให้โปรเจกต์ผ่าน ก็อาจจะต้องมีการบนบานศาลกล่าว เล่นข้าวเล่นของหน่อย อย่างเช่น บางคนก็อาจจะไปลงนะมา ก่อนที่จะไปคุยโปรเจกต์ไปเสนองานต่างๆ อาจว่าคาถาออกจากบ้าน เวลาไปพูดไปคุยเขาก็จะมีความรู้สึกว่า อืม พูดดีน่าเชื่อถือมีหลักการประมาณนี้ ไปเสนอโปรเจกต์ต่างๆ ก็จะรู้สึกว่า เออ พูดแล้ว ฟังให้ฟังแล้วน่าสนใจ แต่ถ้าไพ่ใบนี้มามองถึงเรื่องความรัก <coughs> เขาบอกว่าคุณอาจจะได้พบรักกับคนที่ เอ่อ ทั้งเพศเดียวกันและก็ต่างเพศได้เลยทีเดียวนะ สำหรับผู้ที่เกิดปีมะเส็ง ใครที่สามารถที่จะคบได้ทั้งผู้หญิง ทั้งผู้หญิงก็ได้ ผู้ชายก็ดี อะไรประมาณนี้ มันก็จะมีแบบนี้เข้ามา แต่ความรักต้องระวัง อย่าเล่นกับไฟนะ สำหรับผู้ที่เกิดปีมะเส็งต้องบอกก่อนเลยว่า ถึงคุณจะเป็นปีมะเส็งที่เป็นธาตุไฟก็จริง แต่ปีนี้ปีมะเส็งอะ มะเส็งไม้ มะเส็งไม้เมื่อมาเจอกับไฟ เห็นไหมตั้งแต่ต้นปีมาแล้ว พอก้าวเข้าสู่ปีมะเส็งทั้งๆที่ยังเป็นมะเส็งไม่เต็มตัว ไฟไหม้จริงๆเลย นี่มันเดือนมกราเนี่ยนะ โห ไฟไหม้ตั้งกี่สิบที่ ไฟไหม้เยอะมาก เพราะอะไร เพราะไฟกับไม้มันอยู่ด้วยกันไง แล้วยังจะต้องเหลืออีกตั้งกี่เดือนนะ มันจะมีข่าวข่าวอย่างเงี้ยไปอีกเยอะแค่ไหน แต่จริงๆแล้ว ไฟกับไม้เนี่ยมันส่งเสริมกัน มันดีเรื่องไหน มันดีเรื่องการงาน <coughs> เพราะฉะนั้นการงานคุณอาจที่จะทำอะไรได้มากกว่าหนึ่งอย่างในเวลาเดียวกัน แล้วคนก็อาจที่จะมาหลงไหลชื่นชมในสิ่งที่คุณทำ ทำให้มีลูกค้าติดก็ได้ หรือถ้าไปเสนอโปรเจกต์ก็อย่างที่บอกอะไล่คาถาไปซะหน่อยนึง พอไปพูดไปคุยมันฟังดูแล้วฉลุยเลยทีเดียว มันได้อย่างง่ายๆเลยทีเดียว แต่ถ้าพูดถึงเรื่องความรัก ระมัดระวังสักนิดหนึ่ง ถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้เป็นฝ่ายเล่นข้าวเล่นของซะเอง ระวังคนที่เขาจะเข้ามาในชีวิตคุณเนี่ย เขาจะมีความรู้สึกว่า เอ้ย เขาอยากได้อะ เขา เขาชอบคุณอะ แต่เขารู้สึกว่าเขามีคู่แข่งเยอะนะ คุณอาจที่จะทำเหมือนเป็นคนที่มีกำแพง สร้างกำแพงไว้สูงดูเข้าถึงยาก แต่เมื่อเข้าถึงได้แล้วอ่ะ ก็จะรู้ว่าคุณเป็นคนที่ต้องการความรัก พอเวลานั้นเขาอยากที่จะให้คุณมีแค่เพียงเขาคนเดียว ระวังการถูก ทำของ การถูกใส่ของ การถูกทำเสน่ห์เกิดขึ้นได้ อ่ะ มาดูต่อ <coughs> ไพ่ใบต่อมาได้ กอดรัดกอดรัดในที่นี้เขาบอกว่า ช่วงนี้เป็นช่วงมีเสน่ห์ของผู้ที่เกิดปีมะเส็ง ถ้าเรื่องความรักแล้วบอกได้เลยว่ามีคนรักมีคนสนใจคุณแน่นอนและเป็นการสนใจแบบชนิดที่อยากครอบครองอยากเป็นเจ้าเข้าเจ้าของ อย่างที่มาดามบอกไปในทีแรกคนที่เข้ามาในชีวิตคุณเนี่ยรักคุณแบบชนิดที่เรียกว่า เอ่อหวังครอบครองหวังเป็นเจ้าเข้าเจ้าของ แล้วก็ อาจที่จะเล่นของกับคุณได้ใส่ของทำข้าวทำของให้คุณรักให้คุณหลงได้ แต่ในที่นี้เขาบอกว่าถ้าเป็นเรื่องงานถ้าเป็นเรื่องงานคุณจะได้รับความรักความเมตตาจากผู้หลักผู้ใหญ่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งโดยเสน่หาเขาอาจที่จะรักเขาอาจที่จะหลงไหลในตัวคุณจากความมีเสน่ห์จากการที่เรียกว่า คุณอาจจะพูดอะไรคุณอาจจะเป็นคนซื่อสัตย์เป็นคนที่มีความยุติธรรมจนเขาเกิดความไว้วางใจคุณเขาก็จะรักคุณแล้วก็ มันจะเป็นความรักที่เรียกว่า ความรักในด้านหน้าที่การงานก็รักแบบช่วยผลักดันส่งเสริมสนับสนุนด้านหน้าที่การงานให้กับคุณวานอนได้แก้วในที่นี้เขาบอกว่าเมื่อได้อะไรดีๆมาแล้วอย่ามองข้ามบางทีมันเหมือนเราได้อะไรมาง่ายๆอ่ะเราจะมองข้ามมองไม่เห็นคุณค่าของสิ่งนั้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานบางทีมีคนผลักดันมีคนสนับสนุนหรือบางทีเราเละเราทำงานชิ้นนี้อยู่ เพื่อนร่วมงานหรือว่า เอ่อเพื่อนร่วมงานเจ้านายหัวหน้างานเขาอาจจะบอกบอกมองว่าคุณเป็นคนเก่งเขาอาจที่จะมอบรางวัลมอบของขวัญหรือให้โอกาสดีๆกับคุณแต่คุณกลับมองข้ามมองไม่เห็นโอกาสมองไม่เห็นลู่ทางหรือช่องทางที่เขาวางไว้ให้คุณเดิน คุณกลับได้ได้แต่คิดว่า ไม่รู้ให้มาทำไม ได้มาแล้วก็ไม่รู้จะเอาไปทำอะไร แต่คนที่เขาเห็นคุณค่ามีนะเพราะฉะนั้นน่ะคุณได้แล้วคุณต้องรู้จักเก็บรักษานะคะหรือไม่ก็ พยายามทำ เก็บรักษาโอกาสตรงนี้ไว้ให้ดีที่สุด ไพ่ใบต่อมาเขาบอกว่า คิดการใหญ่ ผู้ที่เกิดปีมะเส็งในช่วงของเดือนมีนาคมมีโครงการใหญ่ในสมองนะ เป็นโครงการที่เรียกว่าไม่ใช่เป็นโครงการที่คุณคิดสลับซับซ้อนนะคะ เป็นการที่คิดสลับซับซ้อนแล้วสามารถที่จะส่งผลทำให้คุณมีโอกาสที่จะเติบโตและมีคนรู้จักคุณเยอะขึ้นอาจจะโด่งดังไป ไปต่างประเทศได้เลยทีเดียวหรืออาจจะมีโครงการของการเดินทางไปต่างประเทศหรืออาจจะมีโครงการของการนำเข้าส่งออกทำธุรกิจที่ติดต่อกับชาวต่างชาติหรือบางคนก็อาจที่จะทำธุรกิจทางด้านโลกออนไลน์เป็นการนำสินค้าจากต่างประเทศเข้ามา เอ่อไลฟ์สดขายอะไรประมาณนี้ได้นะคะ ก็เป็นช่วงจังหวะที่ กำลังคิดการใหญ่กำลังมีแผนการกำลังวางโครงการใหญ่โตอยู่พอสมควรเหมือนกันไพ่ใบต่อมาแต่ไม่ว่าจะทำอะไรก็ตาม มักจะมีคนมาให้คำแนะนำคุณนะคะคำแนะนำที่ว่าเนี่ยถามว่าเป็นยังไงคุณในภาพบอกถึงการที่เรียกว่า คุณชอบคุณประสบความสำเร็จได้จากการที่มีคนสนับสนุนคอยชี้แนะคุณ ทำให้การก้าวผิดพลาดของคุณมันจะลดน้อยถอยลงไป ดังนั้นผู้ที่เกิดปีมะเส็งเองนะคะต้องมีความกระตือรือร้นให้มากๆเกี่ยวกับด้านหน้าที่การงานนะ ไพ่ใบต่อมา ได้ไพ่เอ่อการสื่อสารเนี่ยเราก็จะเห็นมีทั้ง Facebook มีทั้ง ไลน์ นะคะในสัญลักษณ์ที่เห็นดังนั้นมันหมายถึงการที่เรียกว่าไม่ว่าจะทำงานด้านใดคุณอาจจะทำงานเกี่ยวกับโลกออนไลน์คุณอาจจะทำทำงานเกี่ยวกับการนำเข้าส่งออก หรือไม่ก็คุณอาจจะทำธุรกิจอะไรที่ มันเข้าไปข้องเกี่ยวเหล่านี้ นะคะมันก็จะทำให้คุณเนี่ยทำด้านออนไลน์ได้ทำด้านเอ่อ นำเข้าส่งออกได้นะคะ การสื่อสารในที่นี้เขาบอกว่าเป็นช่วงจังหวะของการที่เรียกว่ามีเกณฑ์ของการเดินทางมีการติดต่อธุรกิจ เจรจาสื่อสารกันอยู่ถามว่า <coughs> ผู้ที่เกิด ปีมะเส็งเอง จะเอ่อถ้ามีการติดต่อธุรกิจสื่อสารต่างๆจะเป็นอย่างไรบางคนติดต่อธุรกิจสื่อสารเกี่ยวกับเรื่องการงานก็จะประสบความสำเร็จ ได้รับคำแนะนำแต่บางคนก็จะติดต่อเจรจาสื่อสาร เจอคู่ในแอป ใน Facebook มั่งในแอปเลือกคู่ต่างๆบ้างก็เรียกว่า แต่ก็จะมีคนมาแนะนำคุณให้อีกทีหนึ่งหรือบางทีก็อาจจะมีคนบอกว่าอ๋อคนนี้รู้จักแล้วก็จะบอกข้อมูลต่างๆให้คุณได้รับรู้นะคะหรือบางทีคุณก็อาจที่จะไปหาที่ปรึกษาหาเพื่อนฝูงเวลาที่นัดเจอกันจะได้ไปด้วยกันเพื่อจะได้ช่วยกันมองว่าคนคนนี้เป็นอย่างไรก็ได้ด้วย <coughs> ไพ่ใบต่อมา เป็นไพ่กามเทพไพ่กามเทพบอกถึงว่า ในช่วงเดือนมีนาคมเนี้ย ผู้ที่เกิดปีมะเส็งเองอ่ะใครที่โสดก็มีเกณฑ์ที่จะเจอคู่แล้วนะจะมีคนเข้ามารู้จักกันทางโลกออนไลน์นะคะติดต่อกันทาง Facebook ก็ได้หรือตามแอปหาคู่ต่างๆอาจจะพบรักกับชาวต่างชาติหรืออาจจะเป็นคนที่อยู่ในประเทศเดียวกันก็ได้แต่รู้จักกันทางโลกออนไลน์ทางแอปต่างๆนะคะ แต่ถ้าเป็นเรื่องงานเขาบอกว่าเรื่องงานในตอนนี้ถ้าคุณโฟกัสเรื่องการงานก็เหมือนคุณแต่งงานแต่งกับงานไม่สนใจเรื่องความรักแต่ถ้าคุณสนใจเรื่องความรักคุณก็จะพบรัก ในในเอ่อในโลกออนไลน์อย่างที่มาดามบอกให้ฟังในตอนต้นไปแล้ว ชัยชนะเขาบอกว่าหลังวันที่ยี่สิบไปแล้วเนี่ยผู้ที่เกิด ปีมะเสงเอ๊ะปีมะเสงถูกแล้ว ไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามมักเจอคู่แข่ง ไม่ว่าจะทำเรื่องงานก็จะโดจะมีคู่แข่งแต่บอกได้เลยว่า งานของคุณค่อนข้างโดดเด่นกว่าไม่ว่าจะเป็นโปรเจกต์ไม่ว่าจะเป็นการนำเสนองานใดๆก็ตามคุณจะถูกพิจารณาหรือถูกเลือกเลือกก่อนนะคะแต่ถ้าเรื่องความรักก็ต้องบอกได้เลยว่าคนที่เข้ามาในชีวิตคุณเขาก็เสน่ห์แรงเหมือนกันนะดังนั้นน่ะมันก็จะทำให้ เอ่อเขา อาจจะมีตัวเลือกเยอะหรือบางทีก็อาจจะหมายถึงตัวคุณมีเสน่ห์แรงและทำให้ตัวคุณน่ะมีตัวเลือกเยอะดังนั้นน่ะสิ่งที่ดีที่สุดตัดสินใจเลือกใครคนใดคนหนึ่งไปอย่าคบซ้อนเดี๋ยวพอเวลาที่เราจะพัฒนาความสัมพันธ์แล้วมันจะทำให้เราตัดไม่ออกมันจะกลายเป็นรักสามเศร้าได้นะคะ ไพ่ใบต่อมา <coughs> ดึงขึ้นดึงขึ้นในที่นี้เขาบอกว่าผู้ที่เกิดปีมะเสงเองเนี่ยในชีวิตที่ผ่านๆมาก่อนหน้านี้นะคะก่อนหน้าจะถึงเดือนมีนาคมเนี่ยค่อนข้างลำบากนะค่อนข้างมีปัญหาต่างๆไม่ว่าจะเป็นการงานไม่ว่าจะเป็นการเงินหรือไม่ว่าจะเป็นการเดินทางไปพบปะ เจอเจอลูกค้าต่างๆเนี่ย มักจะมีอุปสรรคขวากหนามคอยกีดกันคอยกันท่าคอยขัดขวาง ทำให้บางทีเนี่ย เราอาจที่จะ พลาดโอกาสดีๆได้แต่ในเดือนมีนาคมเนี้ย โอกาสดีๆถ้ามีเข้ามาปุ๊บเนี่ย ต่อให้มีอุปสรรคขวากหนามมากีดกั้นแค่ไหนก็ตามคุณก็จะสามารถพยายามก้าวเข้าไปสู่ตรงจุดนั้นจนได้แต่เพียงแต่ว่าอาจที่จะต้องมีคนช่วยดึงคุณดึงรั้งคุณทำให้คุณลุกขึ้นมาสู้ใหม่อีกสักรอบหนึ่งเพราะคุณอาจจะรู้สึกเริ่มท้อแท้เริ่มเบื่อไปแล้วก็ได้นะคะ ทีนี้ไพ่ใบต่อมาจะบอกอะไรชาวปีมะเสงต่อเขาบอกว่าวันแห่งความรักว้าวก็เออมันวันวาเลนไทน์เพิ่งจะผ่านไปเดือนกุมภาหรือถ้าใครเข้ามาชมคลิปนี้ก็อาจจะลงช่วงประมาณเดือนกุมภานะคะเพราะฉะนั้นวันแห่งความรักน่ะเขาก็เลยบอกถึงการที่เรียกว่าผู้ที่เกิดปีมะเสงปีนี้จะมีคู่นะใครที่ไม่มีคู่ก็จะได้เจอคู่ในช่วงของวันวาเลนไทน์ก็ได้จะเป็นคนที่เข้ามาดูแล support ชีวิตคุณ อะไรที่คุณกำลังวิตกเศร้าหมองหรือมีความทุกข์ใจเหมือนบางคนเป็นซึมเศร้าอยากตายก็จะกระปรี้กระเปร่าขึ้นมาในวันวาเลนไทน์นี้ได้เลยทีเดียวนะคะทีนี้ไพ่ใบต่อมาจะบอกอะไรต่อไพ่ใบต่อมาเขาบอกว่าฟังหูไว้หู <coughs> ไม่ว่าอะไรก็ตามไม่ว่าจะเป็นความรักหรือไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานถ้าอะไรที่มันเข้ามาได้ง่ายๆไม่มีอุปสรรคเลยทีเดียวมันเป็นไปไม่ได้ คุณอาจจะเจออุปสรรค คุณอาจจะเจอขวากหนาม หรือคุณอาจจะเจอคนมายุแย่ทำให้คุณน่ะเชื่อหรือว่าเขวหรือว่าเป๋ไปตามที่เขาพูด เพราะฉะนั้นให้ฟังหูไว้หูนะ อย่าไปเชื่อจนหมดทุกอย่าง การที่เชื่อหรือไว้วางใจคนที่มาคอยพูดคอยยุแย่เรามากเกินไป มันอาจจะทำให้เสียผลประโยชน์ของตัวคุณเองก็ได้ เขาอาจจะไม่ได้หวังดีกับคุณก็ได้ ดังนั้นน่ะผู้ที่เกิด ปีมะเส็งนะคะ ควรที่จะทำอะไรไต่ตรองให้รอบคอบก่อน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรัก ใบสุดท้ายบอกว่า ประคับประคอง เขาบอกถึงว่าในช่วงของเดือนมีนาคมเนี้ย การเงินของคุณอาจจะเป็นการช่วงของการเงินที่เรียกว่า เอ่อ ต้องต้องพูดเริ่มตั้งแต่การงานนะ การงานเนี่ยอาจจะเป็นการงานที่ถูกอกถูกใจคุณ แต่เป็นงานที่บางงานเป็นงานที่คุณถนัด บางงานเป็นงานที่คุณไม่ถนัด คุณก็สามารถที่จะทำและข้ามผ่านไปได้ด้วยดี คุณอาจจะทำอะไรมากกว่าหนึ่งอย่างในเวลาเดียวกัน แต่เป็นการทำแบบที่เรียกว่าบางอันนี้ฉันถนัดนะ แต่อันเนี้ยฉันไม่ถนัด แต่ฉันสามารถทำได้ ทำควบคู่กันไปได้สองอย่างนะคะ สามารถประคับประคองควบคู่กันไปได้ส่วนถ้าเป็นเรื่องการเงินเขาบอกว่าก็ยังต้องประคับประคองไปก่อน ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นัก ในช่วงเดือนมีนาคมนี้อาจจะมีค่าใช้จ่ายเยอะ อย่างเช่น ลูกใครที่ เอ่อ ลูกหลานใครที่กำลังจะเข้าเรียนคุณต้องหมดแล้ว ค่าเทอม ค่าชุดนักเรียน ค่าหนังสือ ค่าต่างๆ นานาที่มันจะเดินเข้าแถวกันมานะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ในช่วงเดือนมีนาคมเนี้ย ผู้ปกครองหมดหนักแน่นอนนะคะ กุมปลายกุมภาต้นมีนา มันเป็นอะไรที่ถ้าลูกใครเข้าปหนึ่ง ลูกใครเข้ามหนึ่ง ลูกใครเข้ามสี่ ลูกใครเข้ามหาลัยนะคะ มันเป็นเรื่องที่ต้องหมดหนักแน่นอนในในช่วงนี้ มันจึงหมายถึงว่า เนี่ยตั้งมาดามดูมานะ ตั้งแต่ ปีชวด ถึงปีมะโรง การเงินยังไม่ดีเท่าไหร่นะ เพราะมันเป็นจังหวะที่คุณต้องมีเรื่องเสียเงิน ถ้าไม่หมดไปกับตัวเองก็หมดไปกับลูกกับหลานนะคะ แต่ถ้าเป็นเรื่องความรักแล้วเขาบอกว่าอาจที่จะ มีการพูดคุย กับคนมากกว่าหนึ่งคน แต่ว่าเป็นช่วงที่เรียกว่ากำลังดูใจกันอยู่ แต่ใครที่มีเกณฑ์ที่จะแต่งงาน คิดจะแต่งงานก็ได้แต่งงาน เป็นจังหวะที่คุณเจอคู่แท้ด้วยนะ ต้องบอกก่อนนะ เป็นจังหวะที่คุณเจอคู่แท้หรือคู่ที่ถูกอกถูกใจคุณเพียงแต่คุณตัดสินใจเลือกให้ดีๆ เลือกให้ถูกต้อง มันก็จะเป็นคู่แท้ที่อยู่กินกันไปได้ยาวนานนะคะ ส่วนเรื่องสุขภาพ สุขภาพในที่นี้เขาบอกว่า <coughs> ระวังโรคที่มันรักษาไม่หาย โรคที่หมอหาสาเหตุไม่เจอนะคะ แล้วก็ระวังเกี่ยวกับเรื่องสายตาสักนิดนึง บางทีบางคนเล่นโทรศัพท์มากเกินไป ใช้สายตามากเกินไป จะมีปัญหาเกี่ยวกับสายตา ระวังของมีคม บาด หรือมีหนามแหลมทิ่มตำจะทำให้มีเรื่องเลือดตกยางออกเกิดขึ้น หรือบางคนมีเกณฑ์ของการไปฝังเข็มนะคะ จบคำพยากรณ์สำหรับ ผู้ที่เกิดปีมะเส็งแล้วนะคะ ก็ถือว่าไม่ขี้เหร่นะ ผู้ที่เกิดปีมะเส็งนะคะ เพียงแต่ว่ามันก็ชีวิตมันอาจจะลุ่มลุ่มดอนดอนมีดีบ้างไม่ดีบ้าง ปะปนกันไปมันเป็นจังหวะของชีวิต เดี๋ยวเดือนต่อไปมันอาจจะดีกว่านี้ก็ได้นะคะ ใครสนใจอยากจะเรียนไพ่ Oracle นะคะ ไพ่ธรรมศิลป์ทัก inbox หรือ add ไลน์ส่วนตัวมาสอบถามค่าเรียนกันได้ ส่วนใครสนใจที่เอ่ออยากจะดูดวงกับมาดามเป็นการส่วนตัวนะคะ ทัก inbox หรือ add ไลน์มาเพื่อสอบถามค่าครูกันนะคะ แล้วเมื่อตกลงปรงใจแล้วว่าอยากจะดูในอัตรานี้ในเวลาเท่านั้นเท่านี้ คุณก็ทักมาถามก่อนว่า วันนี้เวลานี้ว่างไหมใน ถ้าว่างก็โอนเงินมา แต่ถ้าไม่ว่าง คุณสามารถเลื่อนตามเวลาที่มาดามบอกได้ ก็โอนเงินจองคิวไว้ล่วงหน้าก่อนนะคะ สำหรับ เอฟ ซี ที่เข้ามาใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดข่าวสารการแจ้งเตือนจากมาดาม แชร์ออกไปเพื่อเป็นวิทยาทานและเป็นค่าครูให้กับมาดามด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ